เอ่ออย่างนี้นะครับ ไอ้เตาเผาถ่านแบบถังสองร้อยลิตรทางสมาคมเทคโนโลยีที่เหมาะสมแล้วก็ทางกสิกรรมไร้สารพิษเนี่ยเขาก็เลยมาดัดแปลงถังสองร้อยลิตรนี่แหละนะครับแล้วก็ทำเป็นรูปแบบนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะมาทำเป็นไอตัวเตาเผาถ่านนะครับ ทีนี้ ไอตัววัสดุเนี่ยนะครับ เราจะต้องไปหาซื้อถังที่มันฝามันเปิดแบบเนี้ย เวลามันจะง่าย แล้วอันเนี้ยเราก็ต้องมาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยยี่สิบคูณยี่สิบเนี่ยนะครับตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นช่อง อ่าช่องที่จะสุมไฟเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวข้างหลังเตาตัวข้างหลังเนี่ยเราก็ต้องมาเจาะเอ่อนะครับประมาณสี่นิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสี่นิ้วเพื่อที่จะเป็นทางออกแล้วก็ วัสดุอีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าให้ดีใช้ข้อสามทาง
สามทาง
อันนี้มันเป็นข้องอมันมันไม่มีสามทางถ้าสามทางมันจะออกมานี่เราจะตั้งได้เลยแต่ถ้าเป็นข้องอให้เจาะรูเนี้ยเพื่อให้เวลาน้ำส้มเวลาควันมันออกเนี่ยให้มันไหลลงนี้นะครับให้น้ำมันไหลลงลงไปในดิน ไม่งั้นเนี่ยถ้าเราตอนช่วงที่เรา เผาถ่านแล้วไม้มันติดเนี่ย ถ้าถ้ามันถ้ามันไม่ไหลลงไปทางนู้นมันจะไหลกลับมาที่ถัง ไหลกลับมาที่ถังเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการดับและการไหม้เนี่ยมันไม่สมบูรณ์นะครับอีกอันหนึ่งที่เป็นปล่องท่อ เป็นท่อท่อใยหินเนี่ยนะครับก็ซื้อท่อใยหินแบบนี้มานะครับเหมือนกันนะครับท่อทีนี้วิธีการในการตั้งเตานะครับ เมื่อเราตัดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วต้นทุนก็ไม่กี่บาทนะครับประมาณ หกเจ็ดร้อยบาทปัจจุบันแต่ถ้าเมื่อก่อนก็ประมาณสี่ห้าร้อยไม่เกินนี้ เราก็หาดินช่วงดิน ที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ ตั้งเตาให้มันเอียงให้มันเอียงสักนิดหนึ่ง นะครับเอียงสักนิดหนึ่งไม่ต้องตั้งให้มันตรงนะครับให้มันเอียงสักนิดหนึ่งเอียงเอียงไปข้าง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 หลังนะครับเอียงไปข้างหลังสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เอา เอาสามทางนะครับสามทาง ใส่เข้าไปแล้วที่เขาขุดตรงนั้นเพราะอะไรครับเพราะเวลาน้ำมันไหลมาให้มันไหลตกลงไปจะได้มันจะได้ไม่ขังนะครับ ทีนี้พอนี้เสร็จปั๊บเราเอาท่อ ท่อใยหินที่เป็นท่อออกเนี่ยนะครับท่อออกเราก็มาใส่ นะครับใส่ อ่าพอใส่เสร็จเรียบร้อยปั๊บก็ขุดดินกลบเลยครับแบบนั้น แล้วตรงนี้เราก็เอาดินดินเราผสมน้ำนะครับยา ยาไว้นะครับยาไว้อย่าให้มันมีรูรั่วใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าไอ้รูเนี่ยถ้ามันมีรูออกมาปั๊บนี่ควันมันเข้าปั๊บมันจะไหม้หมดอ๋อมันจะไหม้หมด
มันมันจะไม่เป็นถ่านมันจะเป็นขี้เถ้า
ครับ เอามาดูวิธีการเรียงการเรียงฟืนนะครับเอ่อถ้าเรามีตะแกรงเหล็กแบบนี้
เนี่ยถ้ามีตะแกรงอย่างนี้ใช้ตะแกรงนี้เลยครับ
ไอ้ไอ้ไอ้นี้ยาวไปนะครับไอ้นี้ยาวไปตัดแค่นี้พอนะครับตัดแค่นี้ประมาณคืบกว่าๆแล้วก็ตีเป็นตะแกรงตะแกรงไว้เวลาเวลาเราเผาเสร็จดึงเนี่ยมันจะง่ายนะครับโดยไม่ต้องใช้อะไรโกยดึงขึ้นมาเลยปื๊ดมันจะมาทั้งแผงเลยนะครับ ทีนี้ เอ่อถ้าเราไม่มี ถ้าเราไม่มีเราก็ใช้ไม้นี่แหละครับ ไม้ที่เราเผา แล้วพอเราพอเราตัดเป็นท่อนๆปั๊บเนี่ยเราเรียงแบบนี้ ทำไมต้องเรียงแบบนี้ครับ ให้ข้างล่างมันมีอากาศไหลเทได้ หลักการเรียงฟืน เอาไม้เล็กไว้ข้างล่าง ไม้ขนาดกลางไว้ตรงกลางและไม้ใหญ่ไว้ข้างบน ทำไมต้องเรียงแบบนี้ เพราะว่า เวลาเราจุดไฟเนี่ย เวลามันสุมไฟไปเรื่อยๆสุมไฟเรื่อยๆเพราะอากาศมันร้อน มันจะมาสะสมอยู่ข้างบนนี้
อ๋อ
อ่ามันจะมาสะสมอยู่ข้างบนนี้ เพราะฉะนั้นมันจะไหม้จากข้างบนก่อนไหม้จากข้างบนลงไปข้างล่าง อ่าอย่างที่ผมบอกไปแล้วเนาะ
ค่ะ
พอเรียงเสร็จปั๊บเราก็ปิด โอ้ยโกยดินออกให้มันเป็นแอ่ง นะครับ เป็นแอ่งเพื่อเพื่อให้มันเพื่อเวลาเราเผามันเป็นขี้เถ้ามันจะได้สะสมไว้ ทีนี้เวลาเวลาเราเอาไอ้นี้ทำเป็นทู่เป็นที่สุมไฟเนี่ยนะครับ
มันมีเวียนี่เวียធ្វើវីដេអូបាន
ให้ตั้งแบบนี้
វាមាននេះ
นะครับ ให้ตั้งแบบนี้ ให้ให้มันเอียงแบบนี้นะครับ
เป็นเออเป็นแฉกๆ
เพราะการเอียงแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
เวลาอากาศมันจะไหลเนี่ยมันจะไหลเข้าได้ง่าย เวลานี้เสร็จปั๊บเราก็เราก็อุด เอาเอาดินน่ะผสมแล้วก็ยาให้หมดนะครับ
ไม่ให้มีอากาศ
นะครับ ไม่ให้มีอากาศเข้านะครับ ยาให้หมดเลย แล้วเวลาสุมไฟ สุมที่นี่ครับ
ค่ะ
สุมที่นี่ไม่ได้ไปสุมข้างใน
ค่ะ
อ่าสุมที่นี่ครับ ให้ความร้อนมันเข้าไป นะครับ ทีนี้ไอ้ตัวฟืนเนี่ย ตัวฟืนมันเป็นไม้ มันจะเก็บสะสมความร้อน เก็บสะสมความร้อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนอุณหภูมิสูงถึง สองร้อยแปดสิบ ถึง สามร้อย องศา มันจะลุกติดไฟของมันเองเขาเรียกว่าจุดติดไฟ อยู่ที่อุณหภูมิประมาณ สามร้อย องศา มันจะติดไฟของมันเอง ถ้าวัดที่ปลายปล่อง อุณหภูมิมันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า องศาถึง แปดสิบ นะครับ ควันที่ออกมาเนี่ยวัดนะครับ มันจะติดไฟของมันเองนะครับ เพราะฉะนั้นจะรู้ได้ยังไง
ดูจากควันไฟ
ควันครับมะเสง
อ๋อ ดูจากควัน
อ่า
ดู
ควันจากควันธรรมดา ควันธรรมดาที่มันออกออกมาพอมันติดไฟปั๊บ มันจะเรียกเป็นเขาเรียกเป็นควันบ้า
ออกเป็นดำดำ
โอ้เป็นก้อนเมฆเป็นสีดำๆมันปุดขึ้นมาเลยปุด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 ขึ้นมาเลยนะครับ จากนั้นเราก็ พอมันติดปั๊บ เอาฟืนที่สุมไฟออกนะครับ แล้วเอาบล็อกอีกก้อนหนึ่งมาตั้งไว้แบบนี้ เสร็จแล้วก็เปิดรูไว้แค่นี้ ให้ค่อยค่อยให้เขาเขาเรียกว่าเป็นถึงจุดติดไฟแล้วก็ให้ไม้เปลี่ยนไปเป็นถ่านแบบช้าๆอ่านี่ปรวงตุยๆนะครับ
โรงกิตุยตุย
ให้ไม้เปลี่ยนไปเป็นถ่านอย่างช้าๆนะครับ ทีนี้ มันก็จะตรงนี้แหละครับ ควันมันจะเปลี่ยนจากสีเทาดำเป็นสีเหลือง ไอตอนเป็นสีสีเทาปนเหลืองนี่แหละ เราจะเก็บน้ำส้มควันไม้ คือใช้ไม้ไผ่มาทะลุให้มันเป็นปล้องแล้วก็เก็บ หรือใช้ใครมีตังค์หน่อยก็เป็นกล่องสแตนเลสก็ได้มาเก็บ หรือจะใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เก็บน้ำส้มควันไม้ แล้วจากนั้น ไม้มันจะเปลี่ยนเป็นถ่านไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนถึงขั้นสุดท้าย ควันข้างหลังเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินใส สีน้ำเงินนี่นี่แบบนี้ มันออกเป็นเป็นเมฆบางๆราดคือยุงคงเด้งไหมนะอ่า นั่นแหละไม้มันเปลี่ยนไปเป็นถ่านหมดแล้ว เราก็กระเบิด ปิดให้หมดอย่าให้มีรูใดๆทั้งสิ้น
ปิดมาถึงนี่เลยใช่ไหม
ครับปิดหมดเลยข้างหลังก็เอาเนี้ยปิดครับ ปิดเลยครับอย่าให้อากาศเข้าใช้เวลาปิดเตาประมาณ หกชั่วโมง หกชั่วโมงก็ดับหมดเพราะฉะนั้นการเผาถ่านแบบนี้ใช้เวลาแค่วันเดียวสุมไฟหน้าเตาใช้เวลาประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงแล้วแต่ฟืน ถ้าฟืนหมาดมากแต่ถ้าฟืนสด ห้ามเผาฟืนสดเด็ดขาด มันจะสุมไฟหน้าเตานานมาก นะครับยูรเออเพราะฉะนั้นอย่าใส่อย่าใช้ฟืนสดใช้ฟืนที่หมาดหมาดเก็บไว้ให้มันมีความชื้นอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับ